ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา มาอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ มอบ iPhone หก นะครับลุ้นทุกวันแจกกันสุดโต่งนะครับ ก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับ ก็เติมเงินเข้าเข้าเกมนะครับทุกๆหนึ่งร้อยบาทนะครับ จะได้หนึ่งสิทธิ์ไปรับลุ้นโชคนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอล็อกอิน ไอ ดี ตัวเองก่อนนะ โอเค พอล็อกอินเข้ามานะครับ ก็ลงมาสักนิดนึงนะครับ กดกากบาทนี้ออกไปก่อน นี่ครับ รับรหัสลุ้นโชคนะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ ผมมีอยู่สิบสิทธิ์นะครับ คือ ผมเติม หนึ่งพัน ถ้าเติมหนึ่งร้อยบาทจะได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ เติม หนึ่งพัน ก็คือได้สิบสิทธิ์ แล้วก็ถ้าเกิด สมมติเราเติมห้าสิบบาทใช่ป่ะ ครั้ง ครั้งแรกเติมห้าสิบ ครั้งที่สองเติมเก้าสิบ ก็จะมียอดรวมหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อ่า ก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ ก็จะเหลืออีกสี่สิบบาท อ่า ก็สามารถสะสมเติมในครั้งต่อไปได้นะครับ โอเค แล้วก็เห็นเขาบอกว่า ผู้เล่นที่ได้รางวัลไปแล้ว ยิ่งมี ยังมีโอกาสได้อีกครั้งนะครับ เลขที่สุ่ม เลขที่ถูกสุ่ม จะนำ จะไม่นำออกจากระบบ ยิ่งเติมมาก ยิ่งมีโอกาสได้มากนะครับ ก็ลองแลกรหัสไปดูเนาะ ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ ดับเบิล คิว นะครับ กดแลกรหัสไป โอเค อ่า กดเซฟรูปด้วยนะครับ กดเซฟรูปนี้กดยังไง กด print screen ข้างๆ เอฟ สิบสอง นะครับ โอเค กดไปนะครับ แล้วก็ใช้สอง ใช้โปรแกรมนี้นะครับ ถ้าเกิดมี Photoshop ก็ใช้นะครับ กดนี่ครับ กด New แล้วก็กดโอเคไปครับ รอสักพักนะครับ โอเค พอได้หน้าอย่างนี้มากด Ctrl V นะครับ อ่า ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ ตัดรูปนิดนึงครับ ตัดเฉพาะส่วนนี้มานะครับ ตัดไป Ctrl C กด New โอเค Ctrl V แล้วกดที่ไฟล์นะครับ ก็เซฟนะครับ เซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็เอาไว้หน้าเดสก์ท็อป ตั้งชื่อหนึ่งหนึ่ง ตั้งชื่อแค่หนึ่งนะครับ โอเค เราก็จะได้รูปมาแล้ว เซฟไว้เฉยๆเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีโปรแกรมนี้ Photoshop ก็ใช้โปรแกรมนี้ได้ครับ โปรแกรม PhotoScape นะครับ ใช้ยังไง คือเข้าโปรแกรมคลิกแก้ไขภาพนะครับ แล้วก็กด Ctrl V คือเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปรูปใหม่ print screen ใหม่ กด Print โอเค Ctrl V นะครับ เพื่อวางนะครับ คลิกที่เมนูนี้ครับ ตัดภาพนะครับ ก็ใช้ในการตัดง่ายๆ ตัดภาพ บันทึก บันทึกเป็น เอาไว้หน้าเดสก์ท็อป หมายเลขสองนะครับ โอเค เราก็จะจะได้รูปมาเหมือนกัน โอเค เราเซฟภาพเสร็จแล้วกดโอเคไป เห็นเขาบอกอะไรอีกนะ ไหนถึงไหนละ จะจับรางวัลประกาศผลทุกวันนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือ ห้าโมงเย็นของทุกวันนะครับ จะทำการส่งของรางวัลผู้โชคดี ทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็คือเขาจะส่งของมาให้ตอนหนึ่งทุ่ม คือวันนี้ผมวันวันที่วันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็เวทเลยเวลามาแล้ว ตอนนี้ผมสองทุ่มกว่าละ ก็จะไปใช้สิทธิ์วันพรุ่งนี้เนาะ ก็นี่ก็เข้าไปดูนะครับ สมมติ นี่เขาประกาศผลมาแล้วนะสไนบอลของวันที่ยี่สิบห้า ผมช้าไปนะครับ โอเค ก็พรุ่งนี้เป็นอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ เออ แป๊บนึงนะ สมมติเรา เราจะมาหาตัวเลขเนี่ย มันตัวเลขมันเยอะ เออ ต้องทำยังไงให้มันดูง่ายๆ กด Ctrl F นะครับ มันจะมีให้พิมพ์ด้านบนนี้ สมมติตัวเลขเรา นี่เปิดขึ้นมา สมมตินะ สมมติตัวเลขของเราเป็น เจ็ด เก้า สาม สอง เจ็ด ห้า อ่า นี้มันก็จะขึ้นมาเป็นเลขนี้นะครับ ก็คือผู้ที่ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ กดกลับไป เขาก็จะประกาศผลทาง Facebook ทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง แป๊บนึง ขอดูข่าวก่อน ข่าวไหนละ อ่า นี่ นี่ครับ ก็มันจะแจกอะไรมั่ง พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหกนะ ก็จะได้คัมภีร์นะครับ คัมภีร์เลือดร้อยยี่สิบนะครับ ห้าสิบรางวัล แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ด เอ เค นะครับ หนึ่งร้อยรางวัล อ่า ก็มีของให้เลือกมากนะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่นะครับ ในวันที่แปดตุลานะครับ จับรางวัล iPhone หก และอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับ ชั้นนำของ G-View อะไรเนี่ยครับ ที ที Esport นะครับ ก็ จับรางวัลใหญ่นะครับ ในวันที่แปด แล้วก็จะประกาศผลนะครับ ในวันที่เก้า ผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่นะครับ จะต้องเดินทางไปรับที่งานนะครับ อ่า ที่วันที่สิบแปด ที่สยามพารากอนนะครับ อืม นี่ครับ เป็นรูปที่ของได้รางวัลนะครับ นี่ครับ วันที่ยี่สิบหก อ่า คร่าวๆนะครับ แล้วก็วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดนี้เป็น อ๋อ มีของรางวัลใหญ่เลยครับ วันที่สามสิบกับวันที่เจ็ด วันที่สามสิบนี้ครับ ได้ เอช เค คู่นะครับ เก้าสิบวัน แล้วก็ อะไร เอช เค Burning World นะครับ เก้าสิบวัน ของรางวัลใหญ่เช่นกันครับ ส่วนของรางวัล อันนี้ สมมติถ้าเกิดเราเล่น สมมติเราได้ของรางวัลใช่ไหมเรามาตรวจสอบแล้วเราได้ของรางวัล ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ก็รอจนถึงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ระบบเขาจะส่งของไปให้เราเองนะครับ อ่า นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ถ้าหาก มีข้อสงสัยอะไรก็มาติดต่อสอบถามในแฟนเพจ Xshot Channel นะครับ ครับ ขอบคุณครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.